สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายจ๋าจะมาห่อข้าวต้มมัดเนาะค่ะข้าวต้มมัดข้าวต้มธรรมดาแต่วันนี้ไม่ได้ใส่กล้วยนะคะไม่ได้ใส่กล้วยเนาะค่ะเนื่องจากกล้วยยายจ๋าสุกเกินเนาะค่ะ ก็จะดูวิธีการเข้าข้าว แต่ก็แสงสีสะท้อนในเด้อค่ะเพื่อนๆแสงสะท้อนนะคะต้องขอโทษมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจ๋าสิมาห่อ ก็มันก็อยากเห็นเนาะ ก็จะทำให้เบิ่งก่อน ก็จะทำให้ดูก่อนนิดหน่อยนะคะ ก็จะทำให้ดูก่อน เป็นข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ เป็นข้าวต้มนะคะ ตอนแรกยายจ๋าว่าสิคลุกยายจ๋าเปลี่ยนใจบอกคลุก ทำไมถึงไม่คลุก แบบนี้เขาก็ให้เยอะ เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเด้อ ลอยมาลอยมา เราอยากได้ใบตองที่มันมาตรฐานหน่อย ใบตองเช็ดแล้วนะคะ ส่วนข้าว ยายจ๋าใส่เกลือ ใส่น้ำตาล แต่ก่อนยายจ๋าคลุกเลยเพื่อนๆ เราไม่ได้ใส่กล้วยนะคะรอบนี้เนื่องจาก กล้วยเรา มีปัญหา สุกก่อน อันนี้เอาเห็ดให้เพื่อนๆเบิ่งนะ ความถนัดก็แล้วแต่ความถนัดนะคะ เดี๋ยวจะมัดให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึง ที่เรามัดเพราะว่ามันสวยนะคะเพื่อนๆที่เรามัด วิธีการห่อและการมัดข้าวต้มนะคะเป็นข้าวต้มธรรมดาข้าวต้มมัดนะคะเพื่อนๆก็แล้วแต่ความถนัด ยายจ๋าก็จะขวางใบตอง มัดให้เพื่อความสวยงาม เวลามันสุก มันฟูขึ้นมา มันก็จะได้รูปทรงที่แบบว่างามๆเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะดูน่ากินนะอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะคะใส่มากใส่น้อยก็อยู่ที่ความถนัดของเราเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเพื่อนๆยายจ๋าจะเอาเท่าที่แบบว่า จะเอาเท่าที่ข้าวยายจ๋าหมดนะข้าวหมด มัดละ5 บาทนะคะยายจ๋าขาย จริงๆข้าวดำยังเหลือเอาไปทำของหวานได้หรือว่าใส่ช่องฟรีซไว้ก่อน นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือ
แสงก็สะท้อนในเด้อเพื่อนๆก็บ่อยากเห็นค่ะ
อันนี้เป็น1 มัดมัดละ 5 บาทนะคะมัดละ5บาทนะคะอย่างนี้ยายจ๋าขายมัดละ 5 บาทนะคะเพื่อน
เสร็จแล้วนะคะนี่ ให้เบิ่งแค่คร่าวๆเนาะค่ะเพื่อนๆ
ๆเสร็จแล้ว ยายจ๋าก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนเนื่องจาก มันใช้เวลานะคะนี่ ยายจ๋าก็คงจะมัดไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ นี่ ก็จะทำแบ่งกินไปด้วยค่ะเพื่อนๆแบ่งกินแบ่งขายไปด้วยเล็กๆน้อยๆทำแบ่งกินมากกว่านะคะวันนี้น่าจะทำแบ่งกินมากกว่าขายนะคะเพื่อนๆเพราะว่ายายจ๋าไม่ได้เตรียมตัวอะไร เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเรียงใส่อันนี้ไว้เสร็จแล้วนะคะ ใส่หม้อนึ่งใหญ่แล้ว